ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
เออ
อ๋อ
เออ ศูนย์ความงามจันทร์สว่างยินดีต้อนรับค่ะคุณพี่คุณพี่เป็นไรคะเนี่ย
หลบแดดค่ะ
อุ๊ยงั้นเชิญด้านในก่อนค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
โอ้ยโอ้ยพอยังชั่ว
อืมกลัวแดดขนาดนี้เป็นไรหรือเปล่าคะคุณพี่
อ๋อเป็นแวมไพร์ค่ะอยากกินเลือดค่ะ ไม่ใช่ค่ะหลบแดดโอ้ยแดดค่ะคือที่หลบแดดเนี่ยนะคะกลัวเป็นฝ้าค่ะคือหน้าดิฉันเนี่ยเป็นฝ้ามาเยอะแล้วค่ะไม่คิดเลยนะคะว่าฝ้าเนี่ยจะมาตอนแก่ตอนนี้เลือดลมก็ไม่ค่อยจะดี เจ๊อยากตาย
โอ้ยเจ๊คะอย่าเพิ่งตายค่ะมาที่นี่ถูกแล้วเพราะว่าจันทร์สว่างช่วยได้
ยังไงคะ
เป็นฝ้าอย่างเจ๊ต้องนี่เลยค่ะ นี่นี่คือฟริกค่ะเจ๊ขาเนื้อครีมนุ่มละเอียดบางเบาช่วยลดเลือนปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำบนใบหน้าเหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะเจ๊แบบเจ๊นี่เลยนะคะเพราะว่าเป็นฝ้ามานานเป็นฝ้ามากดูสิอือหือผงที่ได้นะคะจะเล็กและละเอียด
อืม อืม อืมค่ะ
ถ้าเกิดว่าเจ๊อยากทราบว่าในนี้มีส่วนผสมของอะไรเจ๊สามารถเข้าไปชมได้ในเว็บไซต์หรือว่า Facebook ของจันทร์สว่างเลยค่ะ
อาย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 
อุ้ยเจ๊ขาใช้ฟริกแล้วไม่ต้องอาย
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
ที่บอกว่าอายเนี่ยเป็นคำอุทยาน
คำอุทาน
นั่นแหละค่ะแหมฟังคุณน้องแล้วอยากใช้เลยอะค่ะว่าแต่ใช้ยังไงคะคุณน้อง
โอ้ยใช้ไม่ยากเลยค่ะหลังจากทำความสะอาดผิวหน้าใช่ไหมคะเจ๊นี่เลย นี่แล้วก็แต้มนะคะแต้มฟริกลงไปบนหน้าอย่างนี้นะคะเป็นจุดแล้วใช้มือเกลี่ยเบาๆอย่างนี้ให้ทั่วใบหน้าทุกวันเป็นประจำรับรองว่าสวยปริ๋ง
ค่ะ อุ้ยเลิศมากเลยอ่ะอุ้ยแต่ว่าเจเนี่ยเดินทางไปนู่นไปนี่บ่อยมากเลยอ่ะถ้าสินค้ามันหมดอ่ะเจจะสั่งยังไงอ่ะ
อืม ไม่ยากค่ะเจ๊เพราะว่าเรามีศูนย์ความงามจันทร์สว่างมากกว่าห้าร้อยแห่งทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
ว้าว เลิศงั้นจัดมาสองขวดค่ะ
ได้เลยค่ะนี่ลองชมเห็นไหมดีไซน์สวยงามด้วย
ได้ค่ะ เลิศมากๆเลย
อ่ะเจ๊เจ๊เจ๊ไม่กลัวแดดแล้วเหรอคะ
อ๋อไม่กลัวแล้วค่ะเพราะว่าเจมีฟลิกของจันทร์สว่างค่ะ <laughs>
โอ้ ย
อ้าว นี่พี่ลูกตั้มฮิฮิ
จำได้ด้วยเหรอ
จำได้ตั้งแต่ควงแขนนู่นแล้ว พี่เป็นอะไรเดี๋ยวร้องไห้เสียใจอะไรเนี่ยฮะ
ฮะ จะไม่เสียใจได้ยังไงอ่ะก็เมื่อวานเนี่ยที่บ้านฉันเปิดใบพินัยกรรม
โอ้ยก็ดีอะสิพี่ยิ่งเป็นลูกรักอยู่ด้วย
ผมกับน้องชายเนี่ยถึงก็อ้าปากค้างอ่ะ
โอ้ยแสดงว่าที่ตรงนั้นน่ะเป็นที่ดินย่านธุรกิจซื้อไว้เก็งกำไรพี่สองคนได้ที่ดินใช่ไหม
ที่ดินอะไรผมได้ที่นอน ส่วนน้องชายได้ที่ตัดเล็บ
วาย อุ้ยพี่ไม่เป็นไรพี่ถ้าพี่ไม่อยากได้พี่ให้หนูก็ได้นะ
อะจริงเหรอ
ค่ะ
อ่ะงานแรกอาจารย์สว่างไหม
โอ้ยไม่ได้หรอกค่ะต่อให้เป็นที่ดินก็ไม่แลก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าหนูสวยเนี่ยหนูจะรวยให้ดู
โอ้ my god
ของหนูนะเนี่ย
เอากระฮิของผมอะ
อืมอย่าแย่งสิอ้าวไม่เสียใจแล้วเหรอ
แย่งไปทำไมเนี่ย
อารมณ์หลายเวอร์ชัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ้าเก่งกาจมาไงอะ
เห็นเล่นก็อยากเล่นด้วย
อ่ะอ่ะ